สวัสดีค่ะปุ๊เป้ KK Property นะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่บ้านที่นะคะ เพิ่งจะรีโนเวทบางส่วนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างที่เราเพิ่งเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีบางจุดที่ต้องใส่ไม้เพิ่มเพราะว่า บานพับมันเล็กกว่าช่องเนี่ยค่ะ
ตัวไหนครับ
อันนี้ค่ะบานเป็นบานใหม่ค่ะ
อ๋อ ครับครับครับ ผมว่าอันเก่าไม่ได้ใส่
<laughs>
อ๋อตัวนี้เราเปลี่ยนนะครับต้องใส่นะ
ใช่ค่ะ เหลืออันหนึ่ง
แต่ตัวนี้พอดีแล้วก็เก่า
ค่ะ
ตัวนั้นครับ
แล้วก็ ข้างในบ้านนี่ก็ปูกระเบื้องเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ฝ้าเพดานติดแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเหลือ ใส่ตรง นี่นะคะ ประตูบานเลื่อนค่ะเหลือใส่ประตูบานเลื่อน แล้วก็ทาสีนะคะ เดี๋ยวเรา พาขึ้นไปดูข้างบนค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็น หน้าต่างนะคะ ที่เราทำอันนี้ทำขึ้นบานใหม่นะคะ แล้วก็ใส่กระจกนะคะ ใส่กระจกเรียบร้อยแล้วก็ ตัวล็อก มือจับค่ะ ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหลือแต่ทาสีนะคะ วงกบประตูวาสีบ้านห้องนะคะ เพราะว่าข้างบนเนี่ยค่ะ แล้วก็ทาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น นี่วงกบประตูตรงนี้น่าจะเปลี่ยนทั้งแถบนะคะ ทั้งเส้นเลยนะคะ น่าจะเปลี่ยนทั้งเส้นเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวช่างเขากำลังทำนะคะ วันนี้งานที่ทำไปก็จะเป็นเปลี่ยน ลูกบิดนะคะ แล้วก็ตัวล็อกต่างๆนะคะ อันนี้ตัวล็อกเราก็จะเปลี่ยน บานหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้2อันนะคะ ล็อกข้างบนข้างล่างนะคะ อันนี้2บานแล้วก็ใช้4ตัวนะคะ นี่เราใช้เป็นสแตนเลสนะคะ ก็ทนทานค่ะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ อันนี้เราก็เปลี่ยนบานเรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนบานแล้ว นี่ค่ะ นี่เหลือแต่ทาสีนะคะ จะเห็นว่าบานมันใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้เป็นบานขนาด1เมตรคูณ2เมตรนะคะ อันนี้1เมตรนะคะ ประมาณ1เมตรรวมวงกบนะคะ แล้วก็ข้างบนนี้2เมตรนะคะ1เมตรคูณ2เมตรนะคะ ส่วน ขอบคุณค่ะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนประตูนะคะ ประตูใช้2บานนะคะ บานหนึ่งอันนี้เป็นบานข้างใน อันหนึ่งเป็นบานข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเขาลืมยกขึ้นมา บานนี้ที่เป็นพลาสติกเดี๋ยวเราเอาออกนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เราก็จะมีเปลี่ยนลูกบิดบนตัวล็อกอะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวงกบนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่วงกบกันตรงนี้นะคะ เพราะว่าอันเก่านี่ก็ มันไม่น่าจะมีหรือว่าน่าจะหลุดหายไป นะคะ ข้างหลังก็จะเป็น ตากผ้าอะไรพวกนี้ค่ะหรือว่าเป็นระเบียงอเนกประสงค์นะคะเนี่ยค่ะกว้างมากเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดู นี่ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดู ชั้น3ค่ะ อันนี้ ใส่แล้ว ใส่กาวแล้วเรียบร้อย บานพับตัวล็อกมือจับต่างๆนะคะ นี่ก็เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เป็นบานใหญ่มากเหมือนกันบานใหญ่มากเหมือนกันนะคะ ต่อไปนี่ก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำเนี่ยก็จะเปลี่ยนลูกบิดนะคะ ลูกบิดบานพับนะคะ เปลี่ยนลูกบิดบานพับ นี่ค่ะ ลูกบิดบานพับแล้วก็ ประตูหน้าต่างนี่ก็ทำไปแล้วนะคะรอบนึงแล้วค่ะโอเค อันนี้ลูกบิดก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะคะลูกบิดเปลี่ยนใหม่แล้ว เป็นลูกบิดห้องน้ำนะคะ โอเคค่ะ ฝั่งนี้ค่ะก็จะเป็น ประตูหน้าต่างเหมือนเดิมนะคะประตูหน้าต่างเราจะเยอะเหมือนกันนะคะ ขนาดเมตรคูณ2เมตรเหมือนกันหมดเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็มีนะคะเปลี่ยนทั้งประตูหน้าต่างนะคะนี่ก็จะเป็นประตูหน้าต่าง อันนี้เปลี่ยนขึ้นมาทั้งบานเลยนะคะเพราะว่าบานเดิมไม่ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูค่ะ ประตูไม้เนี่ยเราใช้โครงเดิมนะคะ โครงเดิมแบบเดิมสวยอยู่นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราทาสีใหม่นะคะเดี๋ยวทาสีใหม่ก็จะสวยนะคะ อันนี้ก็เป็นสีเดิมมันน่าจะเป็นสีแบบสีครีมสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วลูกบิดอันนี้ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นลูกบิด อีกตัวหนึ่งนะคะแล้วก็อันนี้ก็เราเปลี่ยนเป็นลูกบิดใหม่แล้วนะคะ ลูกบิดใหม่เดี๋ยวตัวล็อกเอาออกนะคะเราจะใช้ตัวล็อกอันนี้นะคะ เป็นสแตนเลสนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ล็อกข้างบนข้างล่างนะคะข้างบนข้างล่าง2บานบานหนึ่งใช้2อันนะคะก็ล็อกไปนะคะเดี๋ยวช่างเขามาทำให้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดู ชั้น4นะคะ เรามาดูชั้น4เลย นี่ค่ะ อันนี้ชั้น3นะคะชั้น3เราขึ้นมาดูชั้น4อันนี้ชั้น4นี้เราก็จะเปลี่ยนบานประตูนี่ทั้งบานนะคะเพราะว่าบานเดิมนี่ก็ พังผุไปแล้วนะคะ เปลี่ยนไปเลยทั้งบานค่ะ โอเคแล้วก็เราก็จะทาเป็นสีไม้นะคะ แล้ว วันนี้เราก็อันนี้ได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะเปลี่ยน ลูกบิดนะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นลูกบิดแบบเดิมแบบนี้นะคะดำๆเนี่ยค่ะ มันเป็นสนิมไม่ใช้ไม่ได้แล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นลูกบิดใหม่แล้วก็บานพับค่ะ บานพับเปลี่ยนแล้วค่ะเรียบร้อย บานพับลูกบิดค่ะบานนี้ใช้ได้อยู่นะคะ โอเคค่ะแล้วก็ประตู หน้าต่างตรงนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็น แบบเดิมนะคะ เราก็จะมีซ่อมบางจุดแล้วก็ถ้าทาสีมันก็จะเนียนนะคะ ก็จะเนียนก็จะสวย ต่อไปก็จะเป็นบานนี้ค่ะ บานนี้ อันนี้เป็นแบบเดิมของมันนะคะแต่ว่าจะเห็นว่าตรงเนี้ย น่าจะ พังลูกบิดแล้วก็ไม้ก็ จะหักไปด้วยค่ะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนทั้งบานนะคะ อันนี้บานนี้สวยอยู่ดีอยู่นะคะเราเปลี่ยนลูกบิดไปแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวใช้ กรค่ะกรล็อกเดี๋ยวให้ช่างใส่กรล็อกข้างในอีกชั้นหนึ่งนะคะ กรล็อกข้างในอีกชั้นหนึ่งค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะห้องนี้บ้านหลังนี้นะคะก็จะมี3ห้องนอนนะคะ3ห้องนอน3ห้องน้ำ ค่ะแล้วก็ห้องรับแขกใหญ่มากแล้วก็จะมีห้องโถงด้วยนะคะห้องโถงใหญ่ด้วยนะคะแต่ว่าหลังนี้ยังไม่ขายนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมาคุย ห้องที่ขายกันนะคะห้องที่ขายก็จะมีแถวนะคะแถว BTS บางจากนะคะเข้ามาเพียง 10-15 นาทีเท่านั้นเองหรือว่าประมาณ2กิโลนะคะ นี่ค่ะ ประมาณ2กิโลก็จะเป็นตรงนี้เลยค่ะเป็นคอนโดตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ก็บ้านหลังนี้ก็จะไม่ไกลจากคอนโดนี้นะคะก็นี่ก็ห่างจาก BTS เพียง 10-15 นาทีเท่านั้นนะคะก็ใช้เวลาเดินทาง นิดเดียวเองนะคะจากถนนใหญ่นะคะหรือว่า มันจะอยู่ระหว่าง อ่อนนุชถนนจะทะลุไปอ่อนนุช40นะคะแล้วก็อันนี้อาจจะทะลุไปสุขุมวิทได้ด้วยนะคะราคานะคะจะเห็นว่าตรงนี้ค่ะ ตึกสีเทาๆเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นคอนโดที่ขายนะคะนี่ก็ราคาประมาณ 500,000 นะคะ ถ้าสนใจมาดูได้นะคะตอนนี้มีเพียง2ห้องสุดท้ายนะคะใครมาก่อนได้ก่อนนะคะมีเงินสดก็มาซื้อนะคะเพราะว่าลูกค้าที่มีเงินสดเขาก็ซื้อไปเรียบร้อยแล้วโอนเรียบร้อยแล้วนะคะหรือว่าถ้า ยังไม่พร้อมเงินสดหรือว่ากู้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวเรายื่นเอกสารกู้ให้นะคะ หรือนะคะ ถ้ากู้ไม่ผ่านมีภาระเยอะก็ผ่อนกับเจ้าของได้นะคะเพราะฉันเจ้าของห้องโอเคถ้าผ่อนกับเจ้าของก็รายละเอียดอะไรยังไงก็โทรมาสอบถามได้มาดูห้องได้นะคะห้องจะอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ โอเคถ้าสนใจซื้อลงทุนนะคะก็มีขายพร้อมผู้เช่าก็มีนะคะ โอเคขายพร้อมผู้เช่าก็มีค่ะหรือว่าซื้ออยู่เองก็มีนะคะเพราะว่าในห้องเนี่ยค่ะ พร้อมเข้าอยู่เลยนะคะขนาดห้อง25ตารางเมตรมีแอร์มีเฟอร์นิเจอร์เรียบร้อยมีที่นอนเตียงนอนตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งห้อง renovate ใหม่ทาสีปูกระเบื้องทำฝ้าเพดานแล้วก็ใส่ฉนวนกันความร้อนข้างบนนะคะคือสามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะไม่ต้อง เอาอะไรมากเอามาแต่เสื้อผ้าแล้วก็สามารถเข้าอยู่ได้เลยนะคะโอเคค่ะถ้ากู้ผ่านเราก็เข้าอยู่ได้เลยหรือว่าถ้า สนใจผ่อนกับเจ้าของก็ติดต่อมาได้นะคะโอเคถ้าสนใจก็รีบๆเลยนะคะแล้วจะมีอีกที่นึงค่ะจะอยู่ตรงแถวตรงข้ามเมกะบางนาค่ะ อันนั้นก็ตรงข้ามเมกะบางนานั่นน่ะก็จะเป็น อีกราคาหนึ่งนะคะก็ราคาถูกกว่านี้นิดนึงค่ะหลักหมื่นนะคะ 2-3 หมื่นเท่านั้นเองถูกกว่ากันนิดเดียวนะคะอันนั้นก็อยู่ตรงข้าม ห้างเมกะบางนาเลยนะคะถ้าใครทำงานโซนนั้นนะคะอยากได้ที่อยู่อาศัยที่ราคาไม่ถึงล้านนะคะราคาประมาณ 500,000 นะคะ ก็ขนาดห้อง25ตารางเมตรเหมือนกันค่ะมีตั้งแต่ชั้น2ชั้น3ชั้น4ขึ้นไปถึงชั้น9นะคะมี ตึกละเพียงละห้อง2ห้องเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าห้องมีไม่เยอะแล้วนะคะเพราะว่ามีคนซื้อไปหมดเรียบร้อยแล้วราคาไม่ได้แรงฉะนั้นคนที่มีเงินสดหรือว่าเขากู้ผ่านง่ายค่ะฉะนั้น จะห้องมันก็จะไปเร็วอย่างรวดเร็วค่ะถ้าสนใจโซนนั้นก็ติดต่อมาได้เลยนะคะเดี๋ยวส่งรูปส่งรายละเอียดให้นะคะว่าในห้องมีอะไรบ้างนะคะหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนั้นอะมีเฟอร์นิเจอร์มีแอร์อะไรบ้างเพราะว่าตอนนี้มันร้อนมากฉะนั้นเราต้องการห้องที่เป็นห้องของเราแล้วก็แอร์เนี่ยค่ะแอร์เนี่ยเราสามารถเปิดใน rate ของการไฟฟ้าได้เลยเราไม่ต้องเปิดใน rate ของอพาร์ตเมนต์อะไรพวกนี้ค่ะเพราะว่า rate อพาร์ตเมนต์มันจะแพงมากนะคะถ้า rate การไฟฟ้ามันจะประมาณ 2-3 บาทเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าต่อเดือนลูกค้าเสียนิดเดียวนะคะแต่ถ้าลูกค้าจ่ายที่ลูกค้าเช่าอยู่ปัจจุบันนะคะ ไอ rate ค่ะการไฟฟ้ามันจะถูกที่สุดแล้วแต่ถ้าเราไปจ่ายใน rate อื่นนะคะที่เขาไปบวก ราคาเพิ่มก็จะแพงแล้วก็เราก็จะไม่สามารถใช้แอร์หรือว่าเปิดแอร์ได้ตลอดนะคะเพราะว่าตอนนี้โควิดแล้วก็อยากมีห้องที่เย็นสบาย อยากมีห้องที่เย็นสบายแล้วก็ เปิดแอร์ได้เต็มจุใจนะคะเปิดแอร์24 ชั่วโมงได้เลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวหลังนี้นะคะเราก็จะติดแอร์นะคะ ห้องนี้1ตัว ข้างบนมันจะเป็น2ห้องนอนใช่ไหมก็ติดห้องนี้1ตัวฝั่งโน้นอีก1ตัวนะคะห้องนี้1ตัวนะคะ ห้องนี้1ตัว แล้วห้องนี้ อีก1ตัวนะคะ อันนี้ช่างเขากำลังจะถอด บานพับออกนะคะแล้วไม่ใส่บานพับใหม่ค่ะ อันนี้จะเป็นบานพับที่เราจะมาติดตรงนี้นะคะ เป็นบานประตูที่จะมาติดแทนบานตรงนี้ค่ะ แล้วก็ข้างล่างนะคะเราก็จะติดแอร์ชั้น3ก็ติด1ตัวนะคะ3ตัวแล้วชั้น4ชั้น4ติด2ชั้น3ติด1ชั้น2ติด1ชั้น1ติดอีก1นะคะ น่าจะประมาณ 5-6 ตัวนะคะ ที่จะ ติดแอร์นะคะ ก่อนจะติดแอร์เราก็ต้องทาสีก่อนเนาะตอนนี้เราช่างทาสีอยู่นะคะช่างก็จะเข้าน่าจะประมาณสิ้นเดือนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ข้างในเกือบเสร็จหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้า มีอัปเดตนะคะว่าช่างเขามาทำถึงไหนอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปอัปเดตทีนึงนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ